นี่ซุมื้อนี่สบายขนาดเลยนี่ กับข้าวบ่ต้องไปซื้อดอกตลาดนี่
ถึงหน้าบ้าน
เขาเอิ้นหยังก่อ โตงเตงแม่นบ่
โตงเตง
คันเอาใส่รถมอเตอร์ไซค์เขาเอิ้นอีหยัง พุ่มพวงบ่
แม่น
โอ้ย มีของกินของอยากหลายอย่างหลายแนว ผู้ใดอยากก็มากินเด้อนี่ กว่าสิมาฮอดข่อยนี่บ่แม่นสิเบิดดอกบ่นี่ มีผัก มีบักแตง มีปลาแดก ข้าวโพด เห็ด
บักโบ
โอ้ บักนาว
บักส้มครับ
บ้านอยู่ไสล่ะ
อยู่หนองกี่ หนองกี่
โอ้ ไกลเนาะ โอ้ คือไกลคักแท้ ขายมาจักปีแล้ว
21
โอ้ 21 ปีแล้ว
แม่นครับ จนอ้วน จนมืนตาบ่ขึ้นนะผู้ขาย
โอ้ย บ่แม่นรวยแล้วบ่ปานนี้
โอ้ย รวยแล้วครับ
โอ้ รวยแล้วเนาะ
<laughs>
จันบ่มีบัตรคนจนพู้นแหล้ว
โอ้ย มีแล้วครับ
เออ มีอยู่บ่
มี
คนรวยมีอยู่บ่บัตรคนจน ได้นำเขาบ่ล่ะ
ได้ครับ
โอ้ ไคแน่บ่
โอ้ย 10,000 ไคแน่อยู่
เบิดเฮือนได้จักคนล่ะ
หมดทุกคน
โอ้ เข้าท่าเนาะ
ห้าคน
ผู้ลางคนเพิ่นขี้คร้าน เพิ่นบ่ไปเฮ็ด เห็นเขาอยากได้บัดสมน้ำหน้าเมืองบาดนี้
เออ เออ
เพิ่นเสียดายแล้ว เพิ่นบ่ได้นำเขา
กับแกล้มครับ กับแกล้ม กับแกล้มก็มี กับข้าวก็ได้
เออ นี่ขนมก็มี
แกล้มก็มีเด้อ
เอาล่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ
มีทุกอย่าง